ค่ะมื้อนี้นนทิยามาตามแนวทางของแม่หลุ่ยนะคะ แม่หลุ่ยฝันค่ะฝันแน่นะคะฝันว่าเพื่อนตายนะคะ เพื่อนแม่หลุ่ยตาย เราทัดมาอีกมือนึงนกบอกเลขนะคะสามตัวหางเดียวนะคะ ได้ยินชัดๆสามตัวหางเดียวเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะแม่หลุ่ยได้ยินค่ะว่าฝันแล้วนนทิยามามาแทบทุกมือแต่ว่าบ่เห็นแม่จักเที่ยไปไสมาค่ะ
อืม ไปหน้าไปรับจ้างนั่นแหละบ่ค่อยได้อยู่
บ่ค่อยอยู่เนาะแม่เนาะ
เออมื้อนั้นก็วานสิมาก็บ่เห็นมาบัด เอฟ ซี โทรมาว่า อันว่างหันเลขคือจังบ่ได้ลงช่องของนนทยาว่าจั่งซี้
ลงอยู่เพิ่นสิบ่เห็นน่ะมั้ง
เออ ก็เลยว่าลงสู่งวดเด้ล่ะเพิ่นว่า
จ้ะ
อันข่อยก็เป็นคนหาปลาคือกันล่ะกับพ่อใหญ่สายแต่ว่าเพิ่นสิรุ่นพ่อใหญ่สายดอกเพิ่นว่า เดี๋ยวลูกสิโทรมาเด้อแม่เพิ่นว่าจั่งซี้แหม
จ้า
ก็สั่นการคันบ่โทรมาก็ถ้าเบิ่งช่องนนทยาเด้อเลยวาจั่งซี้
จ้าเพิ่นขอ
เพิ่นว่าเพิ่นสิว่าพงพ่อใหญ่นั่น
เพิ่นขอเพิ่นว่านานลงคลิปบ่เห็น
อืม
ขอเบอร์โทรเพิ่นแหน่สิโทรไปเอา <laughs> หนูก็เลยเอาเบอร์โทรให้
อืม ก็เลยว่า โอ้ยคันนนทยาบ่เอาเบอร์เพิ่นบ่จักดอกเลย
เพิ่นขอเนาะหนูเลยให้หนูก็คิดว่าอยู่ว่า
เออ บาดมื้อนั้นพ่อใหญ่สายเพิ่นเลยว่าฝันแล้วเด้ว่าซั่น
จ้า
มื้อนั้นเพิ่นก็ไปส่องเบิ่งอยู่เอานนทยาคือนานมาเอาเลขแท้เพิ่นแต่เว้าจบหมู่อันผู้นั้นก็เลยโทรมาเลยยามคืน
จ้า
ก็เลยบ่บอกเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นก็
อืม
พ่อใหญ่นี่เพิ่นนอนหลับก็เลยบ่อยากปลุกเพิ่น
จ้า
ก็สั่นก็ท่าเบิ่งช่องของนนทยาก็ได้เด้อคันบ่โทรมา
โอ้มันคือเก่งแต่
แม่
จ้า
หาขี้โฟมได้เว้ย
เลยวาจั่งซี้
จ้าแม่หลุยเลาสิฟ้าวไปงานขาวดำ
ขี้โฟมเลยตัวบักใหญ่เอกก็ไปหามา
อืม
งวดนี้ฝันว่าจั่งใดแม่ฝันว่าจั่งใด
ฝันว่าอั่นหมู่ตาย
หมู่เพื่อน
เพื่อนอยู่อั่นหมู่เก่านี่ล่ะสิว่าลบ
อืมเพิ่นเป็นหยังตายในฝัน
จักว่าเพิ่นเป็นอิหยังตายเพิ่นเอามาบอกว่าไปงานศพเพิ่น
ตายแล้วมาเข้าฝันบอกให้ไปงานศพ
เออ ไปงานศพเพิ่นเพิ่นว่า อันตายแล้วเด้อไปส่งสการเด้อว่าซั่นเลยเพิ่นเลยว่า
อืม
โอ้ยบ่เสียดอกว่าตายคันบ่เสียก็จักว่าผู้ใดบอกได้ว่าเพิ่นตายว่ามาไปนำกันคันบ่เสียมาไปเฮียนเลยไปเฮียนแต่ว่าบ่เห็นโลงศพเด้
จ้า จ้า
บัดนี้มันเป็นคันว่าคนตายคือบ่เอากะโหลงมาตั้งไว้หน้าบ้านแม่นบ่
จ้าแม่น
ไปไปเห็นอู
จ้า
สมัยตะกี้เขาเจ้าเอิ้นอูซุมื้อนี้เขาเจ้าว่าเปเนาะ
แม่น
อูมันสี่หลักน่ะมันเพิ่นเลยว่าคันมากินมาทานนำคนตายเอาเงินไปหยอดลงหั่นเด้อพุ่นน่ะ
จ้า ลงอู
เออลงอู
<laughs> เฮ็ดแปลกๆนะ
แม่ก็เลยว่ามันแม่นแนวบ่ตายคือสิได้เอาโยนลงหั่น
อื
ก็เลยว่าที่แรกว่าโอ๊ยเอาเงินมาทานน้ำหมู่จักร้อยกันนะบาดเห็นแล้วบ่แม่นกะโหลงก็เลยเอาคืนเลยเอาเอาเอาสี่สิบบาทก็พอเด้อว่าซั่นใส่กะโหลงใส่อันอูเพิ่น
ม อืม ใส่ในอูสี่สิบบาทเพิ่นตายเพิ่นอายุเท่าใด
เพิ่นได้ห้าสิบเก้าเพิ่นเกิด เพิ่นเกิดสองห้าศูนย์เก้าเนาะเอาลบพร้อมเฮา
อืม เพื่อนแม่หลุยตาย
อืม แต่ว่าบ้านเลขที่เราบ่รู้จักเพราะถ้าฝันว่าพ่อใหญ่ลบตายพ่อใหญ่ดวงก็มาตายนี่มันตายแทนกันบุ
อายุห้าสิบเก้า
อืม
พศสองห้าศูนย์เก้าได้เนาะ
อืม
สองห้า
สองห้าศูนย์เก้า
นี่เพราะว่าเพิ่นเป็นเพื่อนแม่มันบ่
อืม
เนี่ยอายุเพิ่นแต่ว่าบ่เห็นโลงศพพศ
คันเลขตามกับสี่ห้าศูนย์มันก็ตัวเดียวกันเนาะเอาเงินหยอดมันก็สิสี่ศูนย์แม่นบ่มันใบเศร้าสองใบ
เกิด เลขตามสิตามสี่ห้าศูนย์
อืมมันก็บ่หลายตัวพุ่นสิ
บ่มีซ้ำนี่ล่ะ
อืม
แม่นบ่หนูเขียนซ้ำนี่เนาะ
เออให้ เอฟซีพิจารณาเอาฮะคันฝันว่าคนตายแต่เก่ามันเข้าออกเพราะอายุนั่นล่ะเนาะ
เลขตาม แม่นบอกอายุกับว่าพศมีซ้ำนี่ล่ะพศเกิดสองห้าศูนย์เก้า
อันนี้ฝันได้สองสามมื้อแล้วเด้
อืม
บัดนี้บัดนี้อันมื้อคืนนี่จักสิหลับจักสิตื่นมีนกแก้วมาบอกไหมหกเจ็ดเก้าพุ่นน่ะคือว่าจังซั่น
นกแก้วบอกเลข
เออ
นกตัวน้อยๆดำๆที่ฮ้องเสียงดังๆมันบ่
จักมันนกสีใดมันได้ยินแต่ว่าคือเสียงนกแก้วหกเจ็ดเก้าหกเจ็ดเก้ามันสิแม่นบ่
สามตัว
เออ
ป้าด
มันเป็นสิหลับสิตื่นนี่ล่ะ
หกเจ็ดเก้าคือว่าบันตะมันแท้
หกเจ็ดเก้าหกเจ็ดเก้ามัน
นกตัวนี้เคยบอกบ่แม่
หือ
แปลกอีหลีเด้เนาะนกบอกเลขนี่บอกตั้งสามตัว
บ่มัน มันจักสิฝันบ่ฝันนนทยามันสิแกล้งเราเด้เออ
เคิมเคิมแม่นบ่ มันสิช่วงตีสี่นกอันนี้มันสิบิน
อืม
ช่วงคนลุกหนึ่งเขานี่แหละหนูก็เคยได้ยินอยู่มันสิเว้าสามตัว
เออ แต่ว่าจักสิหูฝาดบ่ฝาดฟังอีกมันว่าหกเจ็ดเก้าหกเจ็ดเก้าอยู่จังซี่แหม
อืมสรุปซ้ำนี่แม่นบ่
อืมอืม
มันสิฟ้าวไปงานขาวดำพี่น้องแม่หลุยฝันว่าเพื่อนตายพศเดียวกันกับแม่เพิ่นตายอายุห้าสิบเก้าปีเกิดพศสองห้าศูนย์เก้านะคะเลขเพิ่นจะตามสี่ห้าศูนย์นกบอกเลขนกบอกเลขสามตัวคือหกเจ็ดเก้านะคะ
สิบอกหลายจักหน่อยพอเป็นมันสิบ่ได้มาอีกเนาะ
ฮะ
ก็เลยบอกหลายตัวจักหน่อยมันสิบ่ได้มาอีกมันจ่อแล้ว
บ่ได้มาแล้วคลิปเดียวม้วนเดียวจบเพราะว่าอีกบ่กี่มื้อเลขก็ออกนะคะเพราะว่า
เออ นั่นล่ะ ก็เลยว่าจักสิแม่นบ่แม่นเนาะขอนสิแกล้งนี่ล่ะ
นนทิยา
บ่แม่นตีสี่ได้ตีสามกว่าๆนี่ล่ะ
อืมนนทิยากับแม่หลุยอยู่คนละหมู่บ้าน
อืม
มาบ่ค่อยเจอกันแม่หลุยเป็นคนที่เพิ่นหารับจ้างทั่วไปบ่ค่อยว่างงานนะคะนะคะแต่เก่าคนให้หนูให้หนูสัมภาษณ์คลิปถ้านุ่งเสื้อขาวเลขเข้าเด้
ติ
มาสัมภาษณ์แม่หลุยบ่เคยนุ่งเสื้อขาวพี่น้องมื้อนี้นุ่งเสื้อขาว <laughs> นุ่งขาวสามตัวซะเนาะ
สินุ่งเสื้อขาว
ในนี้แม่มักตัวใดหลายกว่าหมู่นี่
<laughs> เอาอันแต่เก่าก็มักนั่นล่ะหาเก้านั่นล่ะ
เน้นตัวใดเน้นตัวใด มักหาเก้าเน้นหาเก้า
อืมซุมนั้นก็มักทอๆกันเพราะว่าแต่เก่าฝันมันฝันเกี่ยวไม้แขกมันก็ออกกัน
คือตัวเดียวกันกับอันหนูไปจุดธูปขอปู่ขาวเนาะได้สามตัวธูปแตกเลยไหม
อืม อืม
เจ็ดห้าเอ่อเจ็ดเก้าห้า
เพราะว่ามันเป็นอายุพร้อมกันหมู่เดียวกันตาย
อืม
จนว่าได้ไปเฮียนเพิ่นคนตายนี่สิ
อืม
ในฝันสิบ่ค่อยไปนำเขาเจ้าเด้ในฝัน
แม่น
อันนี้บ่เสียเลยนำไปเบิ่งเฮียนแหม แต่ว่าบ่จักว่าบ้านเลขที่เพิ่นตัวใดตัวนั้น
อืม ส่วนมากค่ะแม่ฝันว่าตายส่วนมากมันสิออกเลขอายุกับเลขพศเกิดบ่แม่นบ่
อืมแต่เก่ามันก็เป็นจังซั่น
สรุปว่าแม่หลุยเน้นอายุเด้อค่ะ
ก็บ่เคยนุ่งได้เสียขาวไปมีแต่นุ่งเสียดำมื้อนี้จังได้นุ่งเสียขาว
อายุ <laughs> อายุห้าสิบเก้าปีปกติมาสัมภาษณ์แม่จะนุ่งเสื้อลายเสื้อ
อืม อืม
ลายนั้นลายดอกลายหยัง <laughs> แต่ว่ามื้อนี้มาแปลกใส่เสื้อขาวนะคะ
ขึ้นมาอยากใส่สีขาว
ชีวเลขอยู่ในนี้น่าจะเข้านะคะเพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าเพื่อนตายอายุห้าสิบเก้าปีเกิดพศสองห้าศูนย์เก้าเลขตามมีแค่สี่ห้าศูนย์นกบอกเลขสามตัวหางเดียวหกเจ็ดเก้านะคะ
อืม
นานๆที่บอกนี่น่าจะแม่นเนาะนกเนาะ
อืม
เคยมีได้แถวบ้านหนู แม่น้อยเพิ่นอยู่หน้าถือทุกแทบทุกงวดนก
งวดนั้นไปเก็บเห็ดคือกันมันบอกกัน อิหยังหนอ
นกตัวน้อยๆบางทีก็กาบอก
นก แต่ว่า มันบอกสองตัวหนึ่งเด้งวด อันหวดแม่ลงคลิปนำนนทยานดิ
จ้ะ
งวดนั้นมันออกเด้
นก นกบอกก็ถือกาก็บอกถือเด้กาเคยบอกเก้าห้าเก้าห้าก็ถือ
งวดนั้นเฮาเฮาบอกกันมันเข้าอยู่ได้สองตัวงวด ชื่อได้อยู่มันเข้าอยู่งวด
จ้าจ้า
อืม
วันนี้เขาสามตัวคือสีดังเนาะสิไปนำหานกไสล่ะแม่
<laughs> จักแล้วมันอยู่หม้องเก็บเห็ดพุ่นล่ะ
ถ้าออกสามตัวสิไปนำหาไสล่ะแนวเพิ่นมาบ่เห็นตัวมีแต่เสียงเนาะ
มัน มันก็สิอยู่ในป่าหม้องเฮาเก็บเห็ดแล้วมันบ่ปล่อยอยู่ในนกเนาะ
จ้า
มัน
อ้าวขอบคุณแม่หลุยหลายๆเด้อค่ะที่แบ่งปันแนวทางนะคะงวดนี้ให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของแม่หลุยนะคะ นกนกบอกเมื่อใด
บ่มื้อคืนมื้อวันศีลนั่น
อ๋อบอกขึ้นวันศีลสองมื้อสองมื้อนี่ตัวนี้
สิบ เออสิบห้าค่ำนั่น
อืม
เพราะว่าเคยไปเก็บเห็ดนกก็บอกอยู่ในโคกมื้อนั้นก็ถือถือเทื่อละยี่สิบ สามสิบตน
แต่ว่าเพิ่นบ่เคยบอกสามโตวแมันบ่
อืม ก่อนช่วงนั้นนนทยาสิมาเอาคลิปก็ถือดูเด้ เพราะว่าได้ทีละสองตัวมันมันไปเก็บเห็ดผู้เดียวมันหูฝาดเนาะจักอิหยังห้อง
นกบอก นกฮ้อง
ทั้งเที่ยก็ว่าผีหลอกมาบอก
นกบอกก็สินกนำดงนำป่าภูมินั่นแหละเพิ่นสิให้
งวดนั้นไปก็ไม่ยังของสีเพิ่นว่าผู้หนึ่งได้ยินเก่าๆผู้หนึ่งได้ยินสอง <laughs> ไปนำกันเนาะ
อืม
มันไปเก็บเห็ด
แล้วแต่แล้วแต่ผู้ใดสิมีโชคเนาะผู้ใดบ่มีโชคก็ได้ยินโตที่มันบ่ออก
อืม แม่น
แต่ว่าแม่หลุยมีเส้นทางนี้เนาะ
อันนี้ก็เลยว่าโดนแล้วว่าฝันว่าคนตายมันก็มาฝัน ว่าหัน ก็บ่ได้แก้ผู้ใดฟังรอบที่สองว่าสิมาตามรอบ สองเลยบ่มีผู้มาเลยบ่ได้บอก
จ้า
ฝันว่าอั่นยายปนว่าป้าดยายจะคือได้ใส่ทองเส้นนึง แถมยบยบอยู่บัดนี้ยายปนบัดมาบีบให้เอ้ากูบ่มีเงินดอกอีห่ามึงกูให้มึงเศร้าหนึ่งปะนะ
อื
ให้ยี่สิบบาทโคโลไหม
ม บ่มีผู้ใดมาตามโค้งสุดท้ายจักคน
บ่